ไปต่อกันที่อำเภอฝางมีเหตุเพลิงไหม้เช่นกันนะครับเกิดเหตุไฟไหม้สวนของชาวบ้านที่พื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ก็เร่งระดมกำลังช่วยกันดับไฟเพราะเกรงว่าจะลุกลามเข้ามายังสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยที่อำเภอฝางครับ ช่วงค่ำวันนี้เกิดเหตุไฟไหม้ที่บริเวณสวนของชาวบ้านห่างจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอฝางประมาณห้าสิบเมตรเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานไปยังตำรวจภูธรฝางและเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงนำรถบรรทุกน้ำเข้าทำการดับไฟใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้พื้นที่ได้รับความเสียหายก็ประมาณหนึ่งงานครับสาเหตุนั้นก็คาดว่ามีราษฎรที่ออกล่าสัตว์ในเวลากลางคืนจุดไฟเผาเพื่อความสะดวกในการจับสัตว์นะครับ ในส่วนของกองบังคับการควบคุมทหารพรานกองทัพภาคที่สามร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าดอยผ้าห่มปกตำบลแม่สาวเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอยลางผู้นำชุมชนและราษฎรตำบลมะลิกาอำเภอแม่อายจำนวนห้าสิบนายก็ได้มีการเข้าไปดับไฟป่าที่ลุกลามมาจากพื้นที่ตอนในขยายเป็นวงกว้างและไม่ลุกลามเข้ามาพื้นที่บริเวณทางด้านทิศใต้ของดอยกิ่วฮุงเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟป่าให้อยู่ในพื้นที่จำกัดได้พบพื้นที่ได้รับความเสียหายประมาณหนึ่งร้อยไร่